ครับวันนี้นะครับนี้เราจะมา test ตู้แอม Fender Devil นะครับ เอามาซ่อมไว้นะครับ กว่าจะซ่อมมันได้นี่เป็นอะไรที่ทรมานจิตใจมากนะครับ เป็นเวลาระยะเวลาเป็นเดือนนะฮะ กว่าจะหามันเจอนะครับจุดที่มันเสียนะครับมันเสียหลายจุดมากเลยนะครับเสียตั้งแต่ ภาคจ่ายไฟมาเลยขั้นแรก เจ๊งก่อนเลยภาคจ่ายไฟไหม้นะครับไหม้ตั้งแต่ งานวันเด็กนะฮะ แล้วก็ซ่อมเสร็จ ไอที่แปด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 มันก็ยังไม่หายนะครับ เราก็วิจัยกับอาจารย์มา เป็นครึ่งเดือนแล้วนะฮะนานแล้วฮะวันเด็กคุณคิดดูตั้งแต่มกรานะฮะ อันนี้มีนาแล้วนะครับสองเดือนเลยนะฮะกว่าจะวิจัยมันได้นะครับ ก็ปวดหัวกับมันเหลือเกินเลยนะฮะตู้แอมตัวนี้ แล้วก็ เล่นเล่นไป เสียงมันเริ่มทุเรศมากขึ้นนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งบี้ยิ่งเล่นยิ่งโอ้อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุเรศมาก ก็ อาจารย์ก็จัดการเปลี่ยน ตัว ไอ ซี นะครับ ตัว ไอ ซี กี่ขาไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ตัว C นะครับตัว C ตัวสีน้ำตาลก็หลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับตัวที่เปลี่ยนไปนะ แล้วก็ มันเกิดอาการจาก การกระเทือน คือ เคาะแล้ว ดังแฟดแฟด มันเกิดจากอาการว่าถ้าเราเล่นเล่นดังๆแล้วมันเกิดกระเทือนกระเทือนปุ๊บมันเกิดมีปัญหาตรงระบบ power นะครับภาพปีไม่เป็นไรเราก็ลองเช็คดูแล้ว ก็ ลองไปลองมาลองจนถึงที่สุดแล้วไม่รู้ทำยังไงแล้วครับ ผลสุดท้าย ลองเอาหลอดมาเปลี่ยนครับตอนตอนที่อาจารย์เขาวัดหลอดของ Fender คู่ตัวมานะฮะก็มีปัญหาอะไรนะใช้ได้ปกติ แต่เวลาใส่เข้าไปเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนแบบว่าอาการมันออกเลยทันที ก็แรงดันไฟที่มาจ่ายเลี้ยงหลอดสามร้อยห้าสิบโวลต์กับห้าร้อยโวลต์นะครับ แล้วคุณคิดดูว่า ใช้มิเตอร์วัด <laughs> กำลังไฟมันแค่นิดเดียวนะฮะ ก็สัมผัสมันก็ มันก็มีผลน้อยนะแต่ว่ามาใส่กับตัวจริงๆปุ๊บมันเกิดปัญหาการ อาร์คอะไรสักอย่างหลอดเสื่อมคุณภาพนะครับ แต่เวลาวัดกับเกณฑ์วัดกับเครื่องวัดแล้วมันใช้ได้นะฮะแต่เวลามาลองใช้จริงๆใช้ไม่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาลองฟัง เสียงของ Fender Devil ตัวนี้กันดูนะครับ ตอนนี้ผมมันจะมีสองรูนะฮะรูหนึ่งกับรูสองแต่ผมเสียบรูสองนะครับรูหนึ่งมันดังเกินนะครับมันไม่สามารถเร่ง volume หรือ master ได้สูงๆนะครับเพราะมันดังล้นเกินนะฮะ มันก็เลยทำงานประสิทธิภาพไม่เต็มที่ผมก็เลยเสียบเป็นรูสองซะแล้วก็เร่ง อ่าทีนี้ผมปรับแฟลชไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับจากที่แบบกากๆนะฮะจากที่มันโคตรเน่านะฮะ แก้ปัญหามาเกือบสองเดือนแล้วนะครับมันมันจะพังมันก็ไม่พังนะฮะ เป็นไงฮะเสียงเดี๋ยวเราเปิด reverb สักนิดนะฮะ โอ้โหหวานเฉ่ำเลย อันนี้จะเป็นหลอดของญี่ปุ่นนะครับหลอด Japan นะฮะ อ่าหลอดที่คู่ตัวมันจะเป็น groove tube นะครับ จี ที นะฮะอ่าเขาเรียกอะไรแล้วเขาเรียกว่า ตัวตัวเผาความร้อนมันนะของเก่ามันอยู่ข้างบนมันใช้เสียงที่แข็งแข็งดุดุดันดันนะฮะ แต่ส่วนที่เปลี่ยนไปนี่ก็คือเป็นของ Japan มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ มันจะให้เสียงเหเหอาจารย์บอกว่าให้เสียงที่หวานขึ้นแล้วก็ใสขึ้นนะฮะ ก็คือส่วนมากเขาจะไปใส่ในพวกแอม แอมบ้านนะครับแอมที่แบบว่าฟังในบ้านเพราะๆหวานๆนะครับตามห้องอัดอะไรเงี้ยครับห้องอัดเขาจะใช้กันนะฮะหลอดพวกนี้นะฮะ แต่ไอ้เรื่องราคาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะกี่บาทยังไม่ได้ถามเลยครับอันนี้เอามาลองให้ฟังก่อนนะฮะ มันน่าจะหายแล้วนะครับเพราะว่า เนี่ยเคาะเองไม่มีอาการแฟดเลยครับ เล่นดังอย่างนี้ยังไม่เป็นไรเลยครับ โอ้เล่นกันขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลยนะ อาจจะดังเกินนะครับเดี๋ยวเราจะเบาลงมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นเข้าลำโพง มือถือล้น เป็นไงครับเสียงดีครับ โอ้เสียง reverb นี่แบบสุดยอดเลยครับ ทำความสะอาด reverb มันใหม่นะฮะล้าง reverb อันนี้เรากดเสียงไบรท์มันออกนะ มันจะอ้วนๆนุ่มๆหน่อย ถ้ากดไบรท์มันจะมันใสขึ้น เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแตกนะครับจากที่แบบว่า หมาไม่กัดเลยนะฮะเสียง โอ้โหดุดันมากนะครับ นี่เราเปิดแค่นิดเดียวนะครับเปิดดังมากไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะล้นลำโพงของ อ่าอันนี้นะฮะ ไม่มีอาการปดปดเป็ดเป็ดให้ได้ยินเลยนะฮะ เราลองเล่นอีกสักนิดนึงฮะ โอ้โหใช้ได้เลย อ่ะจบแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกนี่เคาะไม่ได้เลยนะฮะ กว่าจะรู้ปัญหามันนะ